มาต่อกันที่อีกหนึ่งวันดีๆของสาวสวยมากความสามารถค่ะ อย่างน้องฟรีนสโรชาค่ะ เพราะวันนี้อย่างที่บอกไปไม่ใช่แค่วันที่โอ้โห แฟนๆขาช็อปนี่ชอบกันเหลือเกิน 8.8 นะคะ แต่ว่ายังเป็นวันดีๆของน้องฟรีนอีกด้วยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันเกิดอายุครบ 25 ปีแบบพอดีพอดีจ้า
อื ม
นี่ความสวยสะพรั่งเป็นไงแม่
เรียกว่า สมวัยนะเออ
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าวันเกิดทั้งทีเนี่ยโปรเจกต์แล้วก็คำอวยพรจากแฟนคลับก็เรียกว่าจัดเต็มนะคะในแฮชแท็กค่ะ 25 Shining Freen Day ชนิดที่ว่าโอ้โห ทั่วทุกมุมโลกเลยนะแม่นะโอ้โหแฟนๆก็คืออวยพรน้องกันแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ แต่ทุกคนค่ะเหมือนว่าในปีนี้เนี่ยคนเก่งของเราจะป่วยสักนิดนึงอะนะคะ เพราะว่าช่างแต่งหน้าคู่ใจค่ะได้อัปเดตนะคะใน IG Story นะจ๊ะ เป็นภาพวิดีโอคอลค่ะอวยพรวันเกิด ซึ่ง ภาพนั้นเนี่ยก็เรียกว่าน้องใส่น้ำเกลืออยู่ค่ะทุกคนค่ะทำเอาแฟนๆนี่ก็เรียกว่าโอ้อดเป็นห่วงไม่ได้จริงๆนะคะเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยเจ้าตัวก็คือทำงานหนักมากจริงๆ แต่ค่ะก็เชื่อว่างานนี้เนี่ยพี่ฟรีนจะมีกำลังใจแล้วก็หายป่วยไวๆแน่นอน เพราะว่าคนสำคัญอย่างน้องเบกกี้เขาก็ได้มีการมาอวยพรวันเกิดให้ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Twitter นะคะที่เพิ่งมีไปแต่ว่าเมื่อคืนนี้ค่ะทุกคนถ้าใครได้เห็นกันเนาะก็จะเป็นภาพนี้ ใน IG นะคะเขาก็มีการอวยพรค่ะบอกว่า Happy Happy 25 Birthday นะคะพี่ฟรีนขอให้ปีนี้มีความสุขมากๆเลยนะคะ ขอให้มีแต่คนรักเยอะๆเลยนะ หายป่วยได้แล้วนะคะ จะได้กลับมาซ้อม solo stage แบบปังๆเบยฮึบเธอเก่งๆ น้องจะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอเลยนี่ ก็เป็นภาพนิ่งกันไปใช่ไหมแม่ นะคะ แต่อย่างที่บอกไปใน story คงไม่เพียงพอ <laughs> นะคะน้องเบคค่ะก็เลยมีการนะคะอวยพรอีกส่งกำลังใจให้อีกนะคะทาง Twitter นี่เลยก็จะเป็นคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้เห็นกันไปน่ารักมากเลยนะแม่เขาบอกว่าเจ่อครูฟีเวอร์ต้องเข้า
นี นี่
<laughs> น่ารักมากค่ะก็มีคำอวยพรแบบนี้ค่ะ The sun will shine brighter tomorrow ปีนี้หนูขออย่างเดียวเลย ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับเธอ ยิ้มเยอะๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งจิตใจทั้งสุขภาพ วันไหนไม่ไหวไม่เป็นไรเลย น้องอยู่ตรงนี้เสมอ หันมาก็เห็นเบยแล รักนะคะ 25 สโรชา น่ารักไหม โอ้ขนาดเราเห็นเรารู้สึกแบบใจฟูเลยนะทุกคนค่ะ จากนั้นค่ะพี่ฟรีนเนี่ยก็มาตอบกลับความรักของน้องค่ะว่า ขอบคุณนะคะเบคเบคทุกเรื่องเรารู้กันก็พอแล้ว พี่จะพยายามเข้มแข็งนะ ทั้งใจและกายเลย หนูโตแล้วนะ ดูแลพี่ได้แล้ว แต่พี่จะไม่ลืมดูแลหนูแน่นอนเท่าที่พี่ยังไหว พี่ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะ รักหนูนะคะเบกก้า ก็เรียกว่าเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะคะทุกคน อย่างที่บอกไปมีกำลังใจดีๆ แบบนี้นี่ก็เชื่อว่าหายทันแล้วก็หายไวอย่างแน่นอนนะคะทุกคน ส่วนพวกเราทีมงานเองก็ขออวยพรให้น้องนะคะ มีความสุขแบบมากๆ มีความสุขแบบล้นๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็มาเริ่มสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ไปพร้อมๆ กับพวกเราแล้วก็แฟนคลับที่รักน้องนะจ๊ะ อะไรที่ไม่ดีอะไรที่คิดแล้วโอ้โหปวดหัวใจหรืออะไรใด ๆ ทิ้งมันไปเลยค่ะทุกคนค่ะเนาะมาช่วยกันให้กำลังใจพี่ฟรีนกันเยอะๆนะ ขอให้เป็นอีกหนึ่งปีที่ดีเฮงๆปังๆ แล้วก็มีน้องเบคเคียงข้างแบบนี้ตลอดไปเลยจ้า
Okay.